มาที่วันต่อไปเลยนะครับ ทำนายผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ ทำนายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปีพศสองห้าหกห้า จนถึงวันที่สามพฤษภาคม ปีพศสองห้าหกห้านะครับทำนาย ระยะเวลาเจ็ดวัน มาดูซิว่าใบแรกจะได้ไพ่อะไร ใบแรกได้ไพ่เดอะฟู ไพ่เดอะฟู ไพ่ราชินีพระจันทร์ ไพ่แจ็คเดอร์มิน ไพ่แห่งกรรม ไพ่กงล้อมหาสมบัติ ได้ไพ่ห้าถ้วย เรื่องแรกก่อนนะครับก็คือเรื่องการงาน การงานในช่วงนี้มีการเดินทางอยู่ตลอดเวลา ช่วงนี้รักการเสี่ยง ถ้าทำงานก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับการเดินทางจะค่อนข้างดี งานเกี่ยวกับครูบาอาจารย์งานเกี่ยวกับเรื่องการเขียน สิ่งต่างๆก็ใช้ได้ ประสบความสำเร็จที่ดี การเงินขึ้นขึ้นลงลง เวลาขึ้นขึ้นสูงปิดเวลาลงก็ลงน่ากลัว เวลาลงก็ลงเร็วขึ้นเร็วลงเร็วเหมือนกันช่วงนี้ การเสี่ยง อะไรในช่วงนี้ก็ระมัดระวังมากๆเสี่ยงไม่ดีอาจจะ ตกได้ พยายามประคับประคอง การเงินขึ้นขึ้นลงลง ส่วนเรื่องความรัก คนโสด คนโสดจะจะรักอิสระ คนโสดจะค่อนข้างช่างเลือก ส่วนคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ให้ระวังเรื่องรักซ้อน จะมีเรื่องรักซ้อน ความรักก็มีทั้งดีและไม่ดีแต่ชอบคิดอะไรหรือเก่าๆคิดสิ่งเก่าๆสำหรับผู้ที่เกิดวัน วันศุกร์ ส่วนเรื่องกรรมนี่ทำที่ใดได้เช่นนั้นนะครับทำดีได้ดีทำไม่ดีก็จะได้สิ่งสิ่งไม่ดี ทำดีได้ดีทำไม่ดีก็จะได้สิ่งไม่ดีนี่คือพระเหตุกรรมสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ ดวงจะขึ้นอยู่กับผลผลบุญผลกรรมที่ตัวเองทำนะครับ ส่วนเลขเด่นสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ก็คือเลขศูนย์ เลขสอง เลขยี่สิบก็คือเลขศูนย์ไอ้เลขสองก็เลขศูนย์ เลขสิบเลขหนึ่งก็เลขศูนย์อันนี้เลขห้า นี่คือเลขเด่น ผู้ที่เกิดวัน ศุกร์นะครับส่วนข้อ ข้อให้ระวังเรื่องความคิดอืม อาจจะมีเรื่องให้เครียดอยู่บ้างช่วงนี้ ระวังคิดเรื่องเก่าๆเป็นเป็นปัญหาเก่าๆที่คอยคอยเคลียร์คอยแก้ไข โอเค ขอบคุณนะครับมีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากข้อความที่นั้นไว้นะครับขอบคุณครับ